ตอดำปึ๊ดนะ กล้องคือว่าชัดพี่น้อง รากสวยนะคะ กลุ่มกอค่ะพี่น้องไม้กลุ่มกอ ตะโกนะคะอันนี้ตะโกนะ ตองามค่ะพี่น้องตอซากนะคะมันเป็นตอซากนะ รากเดียวกันค่ะพี่น้องเห็นปะ นี่รากตัวนี้มานี่นะคะตอใหญ่ค่ะตอใหญ่ ตะโกตอใหญ่นะคะกลุ่มกอนะคะขึ้นกลุ่มกอนะ ฝนตกค่ะพี่น้องเนาะฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ อยากเฮ็ดทุกมื้อเลยเด้ค่ะพี่น้องเนาะอยากถ่ายคลิปให้ดูทุกวันเลยนะคะ นี่ตัดแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่างานเราก็มีทุกวันแต่ถ้าฝนตกเราก็ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ตะโกธรรมชาตินะคะนี่ ตะโกธรรมชาติค่ะพี่น้อง ขึ้นกลุ่มกอเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ตอนะคะทำเป็นทรงพุ่มนะ เขาไม่ได้ดัดลายหรอกค่ะพี่น้องนะ ปล่อยตามกิ่งตามง่าเข้าไปสิค่ะพี่น้องแต่ตอสวยนะ ไม้ต้นนี้ตองามค่ะพี่น้อง สี่พันหารวมทรงค่ะพี่น้องเนาะจริงๆก็ขายราคาเจ็ดแปดพันนะตอนนี้นะ เพราะว่าสิใส่กระถางเทื่อใดก็ไม่ได้ใส่จากเทื่อค่ะพี่น้องนะ ไม้ตอบิดนะคะตอบิดน้อยๆค่ะ ก็ไม่หน่อยนะก็บิดเยอะอยู่นะนี่นะ ต้นบิดค่ะ ได้พุ่มแล้วนะคะนี่ ไม่อยู่โตแล้วค่ะ ไม้อยู่ตัวแล้วนะคะ นี่ ไม้ตัวนี้สมบูรณ์ค่ะ นะ ย้ายไปไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาดึงใบเขาออกพัดใบให้เขาอ่ะให้สีงามค่ะค่ะพี่น้องนะ แต่เราขี้เกียจนะ เราไม่ได้ทำนะคะ ตะโกนะคะ ตะโกงอนะคะ ตอสวยนะคะ ออกมาเดี่ยงยุ้งค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนหยุด ฝนหยุดตกไปนิดนึงก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ บางหันก็มีแดดแล้ววันนี้ก็แดดเช้าแดดนะคะ ถ้ามีแดดแล้วถ่ายคลิปงามเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันจะดูสวยนะ ใบไม้สีสีงามค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าถึกแดดเนาะ ตอสวยนะคะ นี่ตอบิดหน่อยๆนะคะ ตอบิดนะ เห็นว่าบิดตั้งแต่รากเลยค่ะพี่น้อง บิดตั้งแต่รากเลยนะคะ เห็นปะ วันนี้พาเบิ้งตะโกค่ะ ตะโกนะคะ พาดูตะโกนะคะ ตะโก ทรงต้นนะ ทรงต้นสวยนะคะ รากบิดนะคะ เอาไปตัดแต่งไม้ก็ได้ค่ะพี่น้องนะ ไม้ต้นนี้อายุเยอะแล้วนะคะ อายุหลายแล้วค่ะพี่น้อง สี่พันห้านะตอนนี้นะ รวมทรงด้วยค่ะ สี่พันห้ารวมทรงค่ะ แต่ตอนนี้ต้องมาเอาเองนะคะ ใครอยากได้มาเอาเอง มารับเองค่ะ ส่งไปรษณีย์ยากอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันกว้างกว่านะคะ ตอมันกว้างกว่าตู้ไป ตู้ที่เราเหมานะ ตู้ไปรษณีย์นะคะ บ่ใส่บ่ได้ค่ะ ใส่ตู้บ่ได้ค่ะพี่น้อง แต่ต้นนั่นอาจจะแพ็คตะกร้าได้อยู่ค่ะ แพ็คตะกร้าใหญ่นะ ต้นนี้แพ็คตะกร้าใหญ่ได้อยู่นะคะ ห่อตุ่มทรงค่ะพี่น้องนะ สี่พันห้านะตอนนี้นะ ว่าสิเอาไปใส่กระถางก็หาคนยกให้ยังบ่พออยู่พี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดนำนะคะ <laughs> ไม่มีเวลาทำนะคะ เลยวางไว้อยู่ อยู่หม่องนี้วางไว้โดนเติบแล้วที่จริง เขาย้ายเขาย้ายออกไปเขาว่าสิเอาไปใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ ย้ายออกจากหลุมเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ใส่จากเทื่ออยู่ ตองามค่ะนะตอสวยนะคะ แดดเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็หมากเล็กหมากน้อยนะคะนี่นะ ปล่อยกิ่งปล่อยงาเขา แล้วก็ตัดพุ่มเอาเลยค่ะพี่น้องทำเป็นทรงพุ่มเหมือนต้นข่อยเลยนะคะ คือต้นข่อยแต่ว่าเป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยนะคะเนี่ยต้นนี้นะ นะ ทำเหมือนต้นข่อยเลย อันนี้ก็ตะโกนะคะ เบิ่งตะโกต้นนี้พี่น้อง เบิ่งงาเขา ตอเขาก็แปลกๆอยู่เด้พี่น้อง เห็นปะ อันนี้เขาก็เลี้ยงกิ่งเลี้ยงพุ่มเอาซื่อๆค่ะพี่น้องเห็นปะ นี่ มีดัดอยู่นะ มีดัดอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นปะสวยนะต้นนี้นะ อยู่ตูบนแล้วค่ะพี่น้อง แดดมาแล้วแดด ตะโก้นะคะ พาเบิ่งตะโกค่ะพี่น้องนี่ ตะโก ไม่ที่ได้ทรงแล้วค่ะพี่น้องนะ นี่มันได้ทรงแล้วเด้ ได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้พุ่มแล้วนะคะ ต้นเอ็นค่ะพี่น้อง รากนอนนะคะ ต้นเอ็นนะคะ ไม้ต้นนี้นะ นี่ ตะกี้มันบ่สมบูรณ์ค่ะพี่น้องเขาเอามาฝังไว้นะคะเบิ่งกิ่งเขาขึ้นเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต่ต่อถึง เป็นไม้เอ็นนะคะ มันมีลีลาอยู่ข้างบนนะ อันนี้ เบิ่งเขาเลี้ยงกิ่ง เลี้ยงกิ่งเขาขึ้นไม้ตะกี้ต่อเขา โอ้งามค่ะ ตะกี้เนาะต่อเขางาม นี่มันตายค่ะพี่น้องมันตายเห็นปะตะกี้ต่อมันใหญ่หอดพี่เด้อพี่ นะ กิ่งนี้ก็มีนะคะนี่เห็นปะ มันนี่มันตายค่ะกิ่งนี้มันตายเบิ่งอันนี้มันติดกันเลย ต่อแปลกนะอันนี้แปลกนะ นี่ มีลีลาหน่อยๆค่ะพี่น้อง เอ็นนะคะต้นเอ็นราก รากนอนนะคะ ต้นเอ็น อันนี้ก็เป็นทรงต้นนะคะทรงต้นสูงนะคะ ทรงต้นสูงนี่กิ่งเขาค่ะพี่น้อง กิ่งเขาออกนะคะ กิ่งออกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฝั่งนั้น ยอดนะคะ ไอ้ต้นนี้ ต้นเขามันก็ เบิ่งงามอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า นี่นะคะต่อ ต่อใหญ่เติบค่ะกระถางนี่สองปี๊บนะคะเนี่ยกระถางสองปี๊บค่ะ อันนั้นก็ฝังเลี้ยงไว้ซื้อค่ะพี่น้องเนาะ ฝังไว้นะคะ ตอนี้ก็รากสวยเด้ตองามเหมือนกันเด้ แต่เขาเห็ด เลี้ยงพุ่มเอาซื้อค่ะพี่น้องนะไม่ได้ดัดทำอะไรนะคะเลี้ยงพุ่มเอาเฉยๆนะ ตะโก้นะคะ ตะโกตะโกนะคะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ วันนี้พาดูตะโกนะคะตะโก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พาเบิ่งหกต้นค่ะพี่น้อง ไม้งอไม้ธรรมชาตินะคะ ตัด ตัดตั้งค่ะพี่น้องไม่ตัดตั้งนะคะ ไม้ตัดตั้งนะคะไม้เลี้ยงพุ่มเอาเฉยๆนะคะไม่ได้ดัดนะคะนี่นะ เป็นตะโกธรรมชาติซื่อๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ตัดเอาเฉยๆนะคะไม่ได้เลี้ยงนะเลี้ยงพุ่มนะคะ อันนี้เป็นไม้เลี้ยงพุ่มนะคะกลุ่มกอนะคะ ตอตอเขางามค่ะพี่น้อง ตอสวยนะคะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าเนี่ย <laughs> เป็นกำลังใจให้ไม้ Thailand Tree นะ ถึกแดดถึกแดดพี่น้องอู้เขียวงามอยู่เด้เนาะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ